ค่ะและที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นอีก กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มาจากกลุ่มอุโบสถศีลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคนขายกันนะคะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะคุณอา
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามข้อมูลหน่อยนะคะ
ค่ะ ว่าไงคะ
คุณอาชื่ออะไรคะ
ชื่อดินเพนไพรค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะ สอบถามคือสินค้าที่นำมาในวันนี้เรานำมาจากไหนบ้างคะ
อ๋อนำมา ความจริงเอาที่จริงๆเราคือเราเป็นคนขายเราไม่รู้ที่มาที่ไปอะค่ะรู้แต่ว่าเรามาในนามของกลุ่มอุโบสถศีล
ค่ะแล้วคุณอาเนี่ยมีสภาวะยังไงบ้างที่ได้มาช่วยงานเพราะว่าตลาดอาริยะเนี่ยไม่ได้เปิดมาแล้วประมาณ3ปีค่ะ
ค่ะ อ๋อครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของอาเหมือนกันตื่นเต้นค่ะแรกๆก็จะแบบมีงงๆเพราะเรายังจำราคาไม่ได้และสับสนแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยงงแล้วค่ะสนุก ก็ช่วยๆกัน พวกพ้องรวมกลุ่มกันงานมันก็ราบรื่นไปได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วอยากจะให้คุณอาเนี่ยเชิญชวนผู้คนที่ได้มาร่วมงานจากอาริยะค่ะ
เชิญชวนให้มาร่วมงานใช่ไหมคะใครพี่น้องคนไหนท่านใดที่ยังไม่มาก็รีบมานะคะเราเปิดถึงวันที่1เลยนะคะมกราก็เชิญชวนมีสินค้าหลายอย่างทั้งเสื้อผ้าหมวกเครื่องใช้ของใช้น้ำมันน้ำมันพืชน้ำตาลมีเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็ เป็นร้านสุดท้ายนะคะ ค่ะ จบยัง <laughs>